เรื่องของการ ดูคุมการใช้สารเคมีสามชนิดกันนะคะทางนายสุกันสังวรรณะเลขาธิการสมาพันธ์เกษตรปลอดภัยหรือ เอฟซ่า และตัวแทนเกษตรกรได้ร่วมแถลงหลังประชุมรับฟังความคิดเห็นร่างประกาศกระทรวงเกษตรเกี่ยวกับวัตถุอันตรายสามชนิดคือพาราควอตคลอไพริฟอสและไกลโฟเซตที่ให้จำกัดการใช้ทางกลุ่มเห็นว่าการที่เกษตรกรซึ่งมีห้าล้านครอบครัวต้องผ่านการอบรมได้ใบประกาศการใช้สารเคมีสามชนิดในเก้าสิบวันหลังประกาศในราชกิจจาเชื่อว่าทุกคนจะไม่ทันการจบหลักสูตรเกรงว่าจะมีความผิดอาญาและแพ่งจึงเสนอกรมวิชาการเกษตรขยายเวลาให้มากกว่านี้ขณะเดียวกันขอให้ควบคุมราคาสารเคมีกำจัดวัชพืชหลังมีกระแสถูกแบนห้ามใช้ทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นทางนี้ทางสมาพันธ์พบข้อมูลว่าไม่มีหลักฐานที่ เอ็น จี โอ นำพืชผักผลไม้ไปตรวจสอบสารตกค้างในต่างประเทศจึงเตรียมยื่นเรื่องเสนอคณะกรรมการวัตถุอันตรายให้พิจารณายกเลิกแบนต่อไปค่ะ